นะครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับมื้อนี้ ได้เมนูกุ้งแช่น้ำปลาครับผมนี่ฝีมือเชฟคานอีกแล้วมื้อนี้ครับผม
กุ้งมันจะทางไหนครับ
ไปงมเอาในแจหน้านะน้ำน้ำมันขอนน้ำมันขอนเออน้ำมันขอนครับ
<laughs> น้ำก่อนว่าตรงนี้
กุ้งน้ำขอนนี่ครับผม ไป ไปใส่ใส่ตุ้มเอาเนาะใส่ตุ้มกุ้ง
ใส่ตุ้มกุ้ง
อืมเมื่อคืนนี้ไปกับ
แต่เมื่อคืนนี้ก็ไปก็ผ่านพวกกระเทือนเนาะ
ทีมทีมงานพานพอกระเทือนเพื่อนละโอ้ได้หลายครับผมเพื่อนละแบ่งให้ครับผมเพื่อนใส่ตุ้มเอาตุ้มกุ้ง ก็เลยมาได้เมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับผม เอ้า วันนี้มันเกิดต่างๆเลยนะ มันเกิดต่างๆเลยนะ จำเอาชิวชิวชิว เออ ก็มีเมนูย่างหมูครับผม กุ้งแช่น้ำปลาครับเชฟคานคือเก่าครับผมมาชมกันครับผมแซ่บๆโอ้กุ้งสดดีเนาะกินดิบก็ได้เลยได้นี่ ไปแล้วน้ำฝน น้ำฝน น้ำฝนสวัสดีค่ะก่อน ยัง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  เอิ้นหนา <laughs> อ้าว งง <laughs> นี่ครับ ตำจิ้มเรียบร้อยครับผมสูตรพี่ข้านครับผมสูตรลับเลยบ่ให้เห็นมื้อนี้ <laughs> สูตรลับครับผมมื้อนี้ โอ้ บ่บ่เลี้ยงเลยบ่ใส่เลยบ่ไอ้คาน
อ๋อ
อุ้ย
คนละสูตรครับ
โอ้
นี่แบบ
สูตรใดอันนี้
อันนี้สูตรปรุง
ปรุงก่อนจังเลี้ยงเลยเนาะ
ปรุงก่อนถึงเลี้ยง
แล้วก็อย่างราดอีกที่หนึ่ง
อืมถึงราดอีกรอบหนึ่ง้
โอ โอ้คือสูตรในร้านอาหารเลยตัวนี้
โอ้
ร้านอาหารเขาเจ้าแบบ คลุกแล้วแล้วก็เหยาะใส่น้อยเดียวนะ
อืม
เออ อ๋อ พูดนะ <laughs> เสียงต่างๆ นี่ อ่ะเรียงครับผมมาทีนี้เชฟคานคนเดิมนะครับผม นี่ นี่ครับการจัดเรียงโอ้
ล้างมือเลยเด้
เปิดร้านอาหารจ้ะ <laughs> พี่หนุ่มโทรหาอยู่บอกมึงนะ
นี่
เลือดแปลง
เออ
<laughs> เราโทรมาถามสูตรทางนี้อยู่
เจอกันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวมื้อนั้น
เออว่างๆเด้อเราอ่ะเดี๋ยวสิเขาไปเล่นน้ำเราอ่ะมาครับมาว่ะ มากินเลือดแปลงกันเลย เพื่อว่าอยากให้เฮ็ด อันเชฟคานเฮ็ดให้ทานใหญ่ๆนะบัดหมู่มา ผมเราเอาลองถามเราเบิ่งยามเราบ่ว่างมือเฮ็ดงานว่ะ อืมครับ อืม โลหนึ่งนี่ได้สองจานเนาะ อันนี้จานใหญ่นะนี่ถ้าจานน้อยๆนะคือในร้านอาหารนะหกโต๊ะเนาะแปดโต๊ะร้อยซาว
อืม
ร้อยร้อยหกสิบร้อยหกสิบพู้นแหละเนาะ ร้อยซาวบ่ได้
โอ้จานนี้มันก็สองร้อยโหนี่
เออบ่ได้ได้สองร้อยนี่ <laughs> ฮะ จัก
มีเส้นเดียวเลยสิอุดรเลยเนาะ
เออ
เส้นจะโค้งไปทำไมล่ะ จะโค้งทำไม
นี่
จะโค้งไปทำมุกทางกรุงเทพทำไม
ไปทางนี้ก็สองเส้นมันบอกไปทาง
ไม่
ไปกรุงเทพแล้วก็ไป
ไปอุดรไปขอนแก่น
จากกรุงเทพไปเชียง
ไม่ได้ผ่านขอนแก่น
นี่ครับ
เข้าอุดรหนองบัวลำพูนี่บ่
โอ้ ถ้าเฮาคลุกก่อนมันสิเข้าเนื้อเนาะ
ไปอุดรหนองบัวเลย
แม่มันมันกินแล้วมันสิบ่จืดนะ
อืม
ไปเส้น
ได้การได้การ
เดียวที่ไกล
สั้นแต่
มันมีเส้นเดียวไปทางนี้น่ะ
อืม วิว
ถ้าไปทางนู้นมันมีหลายเส้นทางไปไปทางนั้นก็ไปกรุงเทพจ้า
ลืมลืมแล้วผมสั้น ตั้งตั้ง
ถ้าเราไปเชียงใหม่ต้องไปทางเลยจ้า
โอ้ทางนี้มีอย่างทางนี้ตาย
เขาเคาะ
หมูกระทะ
เขาเคาะก็ไปขึ้นเขาเคาะแล้วไปน้ำหนาว
นี่ เต้ยังบ่มาบ่
ยัง
แม่นบ่
โอ้ย
เอ้าเทพนี่
สุดยอดครับผมหมูกระทะอ้อมไก่ อันนี้อะไรทอดกุนเชียง โอ้ย นี่ครับหนาหนาวต้องหมูกระทะแบบนี้ครับผมเอ้าหมอใหม่วะนี่ โอ้
ใหม่แปดร้อยเนี่ยนะ
ไม่ได้ไหม โอ้ไม่ได้ไหม
หม้อใหม่ไม่ใช่หม้อไหม้ <laughs> นี่ครับผม โอ้รายการเท่าไรนี่ไต
แปดร้อย
แล้วก็มันมีอันห้องอยู่วะรอบนี้
มีสองข้าง
โอ้
เอาเอาห้องอะไรมันบอก
อะดึงออกมาหน่อยไหมเออ
ไม่ได้เอาออกหรอวะ หลังเจ๊แต๋วมันเห็ดตุ้งเห็ดตุ้ง
เตาเตารุ่นข่อยฮะบ่มีอันห้องฮะเออแต่ว่ามีหูแต่ว่าบ่มีอันห้องแหม เออ
ใส่เข้าไปแล้วก็จะต้องมันใส่มันก็ไหลลงพื้นไปแหละ
ฮะ
ห้อง
เอาบ่
ห้องแม่
เออใส่ไว้ข้างใน
โอ้ อ๋อมันลงทางในของมันเองไงเนาะอืม นี่ครับ
มีคนกินบอกถ้ากินล่ะ โอ้กิน
เอ้ยไม่ยังอานี่ หมูปลามะกล้วยตากแค่
แม่ใหม่กินแล้วกินเขาแล้ว
ใส่ยับยับ
โอ้ยวิวกิน
หัวมันเห็นได้ไรนี่หัวมันนี่
ด้วยเลยค่ะ
จัก แต่
ทอดบ่
ป้าจะกินอันนี้ปรุงไว้มืออื่น
นี่ โอ้โหย
ใครนี่
อ่ะเนี้ย
น้องฝนจะไม่กินข้าวเลยกินอะไร
นี่ เชฟคานครับผม สุดยอดอยู่แล้ว
มีเหรอเค้กไม่มี นั่นเดี๋ยว
ชวดลงไปบัดทีนี้
อันนี้มันไม่ใช่เค้กอันนี้มันเป็นของเล่นปลอม
อืม นี่
ใช่
ก่อนหายใจ
เอามาจาก
ปอหอม หอมเจียวกินบักนาวขึ้นมาก่อนเลยกินบักนาวกินกระเทียม
ฮะ หนักเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ชั่งเลย
อืม
สามสิบแปดมันน้ำฝนมะ
สุดยอดโอ้หาชิปอยู่ไหน เก้าสิบเหรอน้ำฝนนะ โอ้น้ำฝนตัวใหญ่กว่า
ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
น้ำฝนตัวใหญ่กว่าพี่บิวเหรอ
ฮะ
เอาจริงนะโหไม่ถึงหรอก
<laughs>
แค่สี่สิบแล้วเหรอ
อุ้ย
ฝนมั่วมากเลย
มาตรฐานครับผม
อ่ะเมื่อกี้ยังไม่เสร็จเหรอ
ยัง
ไม่อัพไปแล้ว
ครับ
เออ
โอ้ย
<laughs> มั่วมากเลย
อัพไปแล้ว
นี่ครับ
ก็เห็นบิ๊กแล้วอ่ะ
อืม
ยังนะครับ
สูตรพี่คานี่คลุกคลุกน้ำจิ้มก่อนแล้วค่อยราดอีกรอบหนึ่ง
เก่าเลยก็ได้
โอ้คัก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 
นี่จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ
ขึ้นช่ายหั่นฝอยๆวะที่นี่ นี่
ไปแล่นไปแล่นแล่น แล่นเลย
เห็นไหมข้างหลังคืออะไร
มีเรื่องแล้วค่ะแล่นเลย
อะไร
ไปนะ
นี่ไง เป่าแล้วก็เอามา
อ้าวเฮามันไทบ้าน <laughs> พูดน่ะเสียงหัว <laughs> น้ำฝนน้ำฝนหัวเราะใหม่ดิ
เดี๋ยวน้อง ตายมันกอดแขนแม่นเลย ไม่ต้อง
<laughs>
ตัวละ ให้ ให้นะโอ้มีคน
โอ้โหย
จานนี้เท่าไหร่บิวจานนี้เท่าไหร่
อ่าสามร้อย
จานนี้ไม่ไม่แปดตัว
สามร้อยบอยู่
สามร้อยบอยู่
หกตัวร้อย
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 อ๋อ
จานนี้ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อือหือ
น้ำฝนไหม
โอ้สุดยอดครับผมนี่ครับ มามาครับผมกุ้งแช่น้ำปลาฝีมือพี่ข้านะครับผม โอ้ยเดี๋ยวตั้งกล้องซิมน้ำกันครับผมมาทีนี้ เอาเร็ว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 เมื่อกี้เล่นอะไร
อ๋อ หอบแล้ว คุณเนี่ยหอบแล้วเอาใหม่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 หนึ่งสอง
<laughs>
ได้ยินเสียงรถต้องสตาร์ทเครื่องบ๊ายบายเลยอยู่ในเฮือน
พอแล้ว
โอ๊ยหลังป้าจะหักแล้วตาตอน
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
โอ้
<laughs> แล้วโฟนหัวเราะใหม่ดิ เอาหมดสวยเลยพี่ตั้นไปไหนพี่ตั้นไปไหน
ไปไหนนะไดโนเสาร์เมื่อกี้นี้
เรียกพี่ตั้นมา เอาพี่วิวเอาอะไรมาให้
ก็ไดโนเสาร์มาให้
ไหนคนสวยอยู่ไหน
กบเหราเหรอโอ้
คนสวยบ๊ายบายก่อน
มีรอเรือด้วย
คนสวยบ๊ายบายก่อนตังบ๊ายบาย
<laughs>
ตังบ๊ายบาย
ไปเบิ่งเมนูอยู่ครัวเฮาครับผมมาที่นี้
โอ้ยแกไม่สวยเลย
เห็นยังอีกวันนี้ครับ
จานเล็ก
จานเล็กจานเล็ก
โอ้จานเล็กบ่มีไซส์มินิด้วย
มีไซส์มินิ
โอ้ในการในการครับผม ก็จะมาซิมกันครับผมมาที่นี้
อันกินกิน บ้านดูนี่อันนี้นี่นี่อันนี้ เอ๊ะ
<laughs>
สองสามตัง
กินกินเร็ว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 
แกล้งเด็ก ตัง
<laughs>
ตังเต้นก่อน
เอาครับเชฟมือปุ๊บปุ้ม
เออเรียกง่ายๆ
ซิมก่อนนะครับนี่ต้องต้องซูมมือก่อน <laughs> เดี๋ยวเขาจืดมาได้ นี่ครับเรือ
แค่มาตักกินไอ้ต้อง
เออเอาเอาก่อนเลย
เดียว
ไปไหน
ค่ะ
รายการ
ไม่ข่าวเลย
ข่าวเดียวใช่ไหม
ข่าว
ข่าวเดียว
เอาข่าวเดี๋ยวเบิร์ตตัง อร่อยอร่อย
<laughs> รายการรายการรายการมาไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปบายเต้บาย
ของขวัญ
ไม่มีมะระ
เออ
วันเกิดเดี๋ยวเอามาให้ทีหลังนะ
โป้มเลยเนาะ
บายเลยบายเลย
แต่ว่า
เดี๋ยวเอาชุดเด็กดอยมาฝาก
ของเราจะใส่แบบเค็มอีก
อื
นะ
นิดนึงแต่ว่ารสชาติโอเคแล้ว
ม อะไรนะ
โอเค
ตาฝนบอกให้ตังตังร่ำรวยเหรอตังตังยังไม่ได้ทำงานเลย
ขอให้ตังๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เออ
น้ำฝนกินอะไร
ได้อยู่
มามาครับผมมามาแซ่บๆน้องกันโอ้เชฟปุ๊บปุ้ม
เอาป้อนมันใส่ยังไม่ใส่
นี่นายไม่วางเลยนะ
เราอุตส่าห์จอบมานะ
<laughs> ทำไมตูเซียนบายไป
นายก็ยังกินอยู่
โอ้เซียนถ่าถ่าคิวอยู่ตูเซียนโอ
ไม่ทานแล้ว
้
เรากินแล้ว
ไปนอนไปไปนอนไป
ไปเลยกินเลย
โซสุลมุนโอ้เมื่อจานหนึ่งแล้วสุลมุนพี่แฟนบายเมื่อจานหนึ่งแล้ว
เอา
นี่ครับ
เอาของเล่นให้น้องเลยน้ำพลเอา
อู้แซ่บๆเหมือนกันครับผม
อันขนมมาตักให้น้องกินเลย
อุ้ย
ตัวเดียวก็ยินบ่อยู่
เร็วๆดึงเอาเงินออกเนี่ยค่ะ
แมน
ทำอะไร
เนี่ย
เบ
ถามแล้ว
ต้องสองเนาะ
า
เยี่ยม กุ้งสดมาก
สองเลยอือหือ หางโบถิ่มเลยตัวนี้
ไป ไปอัน สอนเอาหรอวะยิ้มโขง
อืม
ป้าจิโร่
ขอซิมแน่ขอซิมแน่วันนี้ เสียเชี่ยวจับกล้องให้นะ
ทำไข่แล้ว โลกขอเย็น
โอ้ย
แซ่บอยู่อะ
ขออนุญาตขออนุญาต
ตังตัง
ซิมหน่อยนะ
ป้าลืมตังแล้วไปไหนแล้ว
จานใครเนี่ย
โดนทิ้งแล้วโดนทิ้งแล้วเขากินกุ้งกัน
ปลาน้ำปลาแล้ว
แซ่บ
เอาแบบนี้เลยสดน้ำไปน้ำ
มาตักกินเองนะ เอามันบ่ฮ้อนบ่หรือว่าปิดหมอ
นี่ครับ มามามา
ขอบคุณเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี่ มีคนปิดไว้
อืม
ไฟเขาอยู่บ่ก็บ่มีไฟ
ไม่มี
ไม่มีไฟเลย
แม่ตาม
น้ำฝนไม่มีข้าวให้กินแล้วนะ
เอา
มีเข่าเหรอเด้ มันขวาหรือซ้าย ไฟเด็กข้าง
อะไรต้มหรือย่าง
ครับครับ
บอกมีเข่าแล้ว
มันบ่ขาวเมื่อกี้นะครับ
จริงของเขา
อืม
ตักมันรวน
มาครับผมแซ่บๆน้ำกันเรื่อยๆครับ
ย่างไหม
นี่
แก้วย่างบ่
อืม
สี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้องก็ว่าเปิดที่เขา
ครับ
กินข้าวกับจ้ำตำปลา
ติดใจความแซ่บต้อง
ไฟมันมืดๆไปทางไหนตัง
ต้องใส่ต้องใส่ก่อน
ตัวป้าไหมมา
ตังกินไหม
อืม
เขาสอนเศร้าอ่ะสิบเอ็ดโมง
หางนี่เดี๋ยวได้เอาหางออกก่อน
มันว่ามากินเขาที่
เอาหางออกก่อนครับผมโอ้ไผ่เอายัง
อยากมาวะ
ป้าก็เห็ด
บาดนี้ มาครับผม
กินปลาอุ้ยกินอยู่เมื่อวาน
แล้วเขาจะเข้า
นี่ครับ อุ้ยบาดนี้
แจง
สดเน้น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 
ห้าแพรว เมื่อภาพขาวขึ้นแล้วมันหลบบ่อ่อน
มาครับผม
อันนี้อะไรนะ
อืม
หัวหอย
อืม ขออีกตัวขออีกตัว
บอกให้เบิ้ลให้เบิ้ลบ่เชื่อคือ
อืม
เบิ้ลอะไร
เบิ้ลกุ้ง
ซื้อเบิ้ลเลขเบิ้ลไปก่อน
แซ่บแซ่บ
โอ้ยปวดต้นคอจะได้กินยาไอ้ เอ๊ะงบก็มาเห็นไหม โอ้สั้นก็คุณดีเขาทาง ยังตาย
อืม สดหวาน
บ้านไหน
มา
ตลาดมา
เข้าใหม่
ประมาณกัน
คักแซ่บแซ่บ อ่ะปุ้ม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 เบาเบา
ปวดท้องแล้ว เราได้เราเราอุตส่าห์จอด
เรียกกับเรือเลย
ขาดเสียก็เอาเนาะ
เอาได้เบา
ไม่
เอาน้ำกับ
อุตส่าห์กินแบบเงียบเงียบทำไมปิดเร็วจัง
เอาร้านปิดแล้ว
นั่งปิดถนนแต่เนาะ
เราเรานอน
แต่เบิ่งอ่ะบิวอ่ะกินลายกว่าแพ้วนะ
ว่าแต่กุ้ง
แต่แต่พร้อม
แมว
กินด้วย
พญาติหลาย
พยาลาย
กุ้งเนี่ยตัวพอดี
กินด้วยค่ะ
มันสิ
ใครอยากกินด้วยนี่ตังตังอยากกินเหรอ
กินด้วยค่ะ
อาม พอดีคำ อาม
เอาหน่อยนี่หน่อยก่อนหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยเลย
เอาใครหนวกหูใคร
เอาหน่อย
ใคร ใครสวัสดีค่ะอีกก่อน จะปิดคลิปแล้ว
ตาง
เจอกัน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บอกก่อน
เอ้ย
กับช่อง เฮามันไทบ้านค่ะ อ้าวครูบิวชิวๆก็มาดูเซียนบ่กินบ่ โอ้เจียวจ่อยลงหลายเว้ย
เที่ยวเบียร์มาแล้ว
อ่า
เรียนแบบบ้าง
no
ท่านไปทะเล
เที่ยวไปซื้อเบียร์เนี่ย
เอาหยัง กุนเชียง
บ่จม
เป็นหยัง
กันเชียง
โอ้ เจอกันคลิปหน้าครับผมกับเชฟมือปุ้มปุ้ม <laughs>